ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมณรทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสอง7ันห้ายี่ิเจ็ดที่บอกนี่ก็หมายความว่าเป็นวันที่ทำงานที่คุยกันเมื่อวานนี้เรื่องมาหยุดอยู่ ตอนถึงปุเพนิวาสานุสติยานสำหรับปุเพนิวาสานุสติยานนี้ความจริงมีประโยชน์มากในการช่วยในการตัดกิเลสเพราะว่าคนเราส่วนมากเป็นผู้เมาในชีวิตไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย ถ้าใช้เราใช้กำลังเขาปุบเปนิวาสานุติยานคือการรัืกชาติถอยหลังว่าชาติไหนเราเกิดเป็นอะไรมีทรัพย์สมบัติแบบไหนมีพ่อชื่อไรมีแม่ชื่อไรชีวิตของเราเป็นยังไงมีความสุขหรือมีความทุกข์ การเกิดแต่ละครั้งบางครั้งเรามีชีวิตรุ่งเรืองมากในความเป็นมนุษย์แต่บางคราวเราก็ทุดโสมมากต่ำตอ้อยด้อยวาสนาแต่ก็มาเทียบเคียงกันว่าชีวิตในการรุ่งเรืองก็ดีการต่ำต้อยน้อยวาสนาก็ดีมันดูทีแล้วว่าชีวิตไหนพ้นจากความแก่ พ้นจากความป่วยพ้นจากการพักดพลาดจากของรักของชอบใจพ้นจากความตายมีไหม <c oughs> เพราะนั้นว่าดูไปแล้วเราก็เห็นว่าไม่พ้นจริงๆแล้วก็ลองถอยหลังดูว่ามีชาติใดบ้างที่เราไปเกิดเป็นทุกขเวทนาในอบายภูมสี 4. เรเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นนสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ถอยหลังไปดูอีกว่าการที่เราเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นเราทำความชั่วอะไรไว้แล้วก็นรกแต่ละขุมจะทราบว่าเราไม่ได้ไปครั้งเดียว การเป็นเปลิดแปลงสุรกายเป็นสติเัจฉานก็ไม่กันเป็นหลายประเภทเมื่อพิสูจน์แบบนี้ความเมาในชีวิตมันก็ไม่มีจะมีความรู้สึกตามความป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ดีถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ความทุกข์แห่งความเป็นมนุษย์ก็มีมากอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะแสวงหาจากความเป็นมนุษย์นั่นคือความร่ำรวยในทรัพย์สินความเป็ผู้มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ในที่สุดเมื่อเราตายแล้วนำอะไรไปได้บ้างบางชาติเราเป็นมนุษย์ที่มีความรยย่เรืองมีอำนาจวาสนาบารมีมากแต่ว่าพอตายจากความเป็นคน เราก็ไปเสวยทุกขเวทนาในนรกบางชาติเราเป็นคนเต็มด้วยความทุกขยากมีความยากจนเข็นใจทำต้อยน้อยวาสนาแต่ว่าใายการเทียมตัวเชียมใจพระพุทธอยู่ในความดี <c oughs> ตายจากความเป็นคนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็เรามาพิจารณาดู ว่าการเกิดอะไรก็ดีมันดีตรงไหนบ้างเป็นเทวดาแลือผมมีความสุขทุกอย่างเป็นทิพย์แต่ความสุขในความเป็นเทวดาแลือผมเราทรงได้ตลอดไหมถ้าทรงได้ตลอดเราก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นคนรวมความว่าการเป็นเทวดาก็ดีการเป็นคนคนดีเราก็เป็นกันคนะหลายชาติ อาจจะเป็นแสนแสนชาติถ้ามาวัดกันจริงๆว่าสุสขคติกับทุคติเราสเสวยผลไหนมากกว่าถอยหลังไปจริงๆเห็นว่าทุคติมากกว่าสุขคติคือเกิดในอบายภูมิมากกว่าเกิดในสวรรค์กรบผมเราเกิดเป็นสัตรีฉานมากกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้เราก็จะรู้ความไม่แน่นอนของชีวิต ความจริงชีวิตนะเป็นของแน่นอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงสิ่งที่ไม่แน่นอนก็คืออารมณ์ใจของเราอารมณ์ใจของเรามันเลวไม่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงก็เป็นว่าการใช้ปุถุภในวาสานุติยานมีประโยชน์ สำหรับปปเพิวาสา,านตนิญาณีคขวัรดาเพื่อนบิสุตสมณเณรทั้งหมดจงทําให้คล่องการทําให้คล่องในกาหมายความท่าใช้อารมณ์ต้องการเมื่อไรรู้ได้ทันทีเมื่อน,นั้นแต่ทั้งนี้เวลาฝึกต้องฝึกการทรงตัวของของสมาธิการทรงตัวและการตั้งเวลานี่มีความสําคัญ การทรงตัวและการตั้งเวลาให้ใช้เวลาน้นน้อยในระ,ะยะแรกโดยจับนิมิตทางที่ดีก็คนจับนิมิตคือกสินนิมิตจริงๆเราจะใช้อะไรก็ได้สมัยนี้ใช้ง่ายๆเราไม่มีพระพุทธปริมาก,ก่อนคือพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่แล้วเป็นการแทนองค์สมเด็จพระบัณฑแก้ว ถ้าเราต้องการความแจ่มใสของทิปจุกุยานอันนี้มีความสาคัญให้ใช้พระพุทธรูปที่เป็นแก้วสีใสเพราะแก้วสีใสนี่เป็นได้สองอย่างถ้าเรามีความรู้สึกว่าขาวเป,เป็นเป็นอทาตทะสินถ้าเรามีความรู้สึกว่าใสเป็นอาโลกสิน กสิวทั้งสองอย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งทิพยานเหมือนกันเป็นปัจจัยเกิดทิพยานและทำทิพยานให้แจ่มใส <c oughs> เวลาที่เราจะจับภาพ,พรุพทโรปก็จงอย่ายอมขาดทุนในก็หมายความเราเอาทั้งกสินลและเอาทั้งพพรุพตโรูปเสร็จ คือเรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเห็นสภาพของพระพุทธรูปเป็นแก้วเราเข้าใจว่าขาวเป็นโอโอทาเทกสินแต่เรามีความรู้สึกว่าเป็นใสเป็นอารโลกสินคือลมความว่าจะเป็นกสินอะไรนะไม่สําคัญสําคัญจับรูปพระพุทธเจ้ากับความใสให้ปรากฏ วิธีจับภาพพระพุทธเจ้าความใสอันนี้ขอแนะนำไม่หน่อยหนึ่งนั่นก็นหมายความว่าอย่าหลงกายเกินไปจงอย่าบังคับกายว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ห้ามนอนห้ามเอนห้ามห้ามยืนห้ามเดนินอันนี้ไม่ถูก <c oughs> เรื่องทางกายที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ความจริงพระอรหันต์ท่านก็ต้องการความสุขของร่างกายเหมือนกันอย่าฝืนกายถ้าฝืนมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาแล้วก็สมาธิมันจะไม่ทรงตัวถ้าเราทาอยู่ที่กุฏิของเราเองหรือว่าทําที่บ้านของญาติโยมพุทธบริษัทนั่งตามสบายนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้การนั่งจะนั่งในลักษณะไหนก็ได้ แต่โปรดอย่าเหยียดเท้าไปทางพระพุทธรูปแล้วกันนั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งห้อยขายก็ได้เองกายก็ได้อนนี้ไม่เลือกวิธีปฏิบัติจริงๆอย่าให้เครียดถ้าเครียดผลจะเสียหลังจากนั้นเอาจาลืมตาดูพระพุทธรูปจำทั้งองค์ไม่ต้องจำมาตั้งแต่เสียบ้างหนับภากบ้างคอบ้างอันนี้ไม่ต้อง ตามที่เขาดิ้นไกันเคยได้ยินว่าจับข้างบนมานิดหนึ่งก่อนดูเกตจับเกตได้เลยมาเทงหน้าผากอันนี้ไม่จําเป็นท่านมองแต่องท่านไม่กว้างเกินสายตาวงตาของเราแสงสว่างของวงตาของเรากว้างกว่า,งวาองค์พระพุทธรูปท่านจับทีเดียวเต็มองเลยลืมตาโดยชัดตั้งใจจำภาพ แล้วก็หลับตาพร้อมกันนั้นก็ใช้คำภาวนา <c oughs> คำภาวนาว่าอย่างไงเป็นเรื่องของท่านเพราะว่าพูดในที่นี้พูดเป็นกลางกลางเจ้าภาวนาว่าพุทโธสมาหังหรืออิติสุภโตอะไรได้ทั้งหมดนโมทยะนมะมปทะก็ได้ทั้งหมดไปจำกัดแต่ว่าสำหรับท่านที่ฝึกวโนยิทิ ให้ใช้คำภาวนาวนามะพาทะรู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยรู้คำภาวนาไปด้วยในตัวเสร็จนื้อจิตก็จำภาพ่อจับภาพได้นึกถึงภาพให้มีความสว่างตามควรต่อมารู้สึกว่าภาพเลือนไปจากใจ เมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพร้องกับภาวนากรลูหลงให้ใจเข้าออกถ้าหลับหลับลืมลืม,ลมเข้าใจไว้จำได้แน่ <c oughs> ก็เข้าที่พักเข้าที่นอนก็ได้นอนแบบสบายจิตใจน้อมนึกถึงอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงภาพที่เราจำได้จนกว่าจะหลับไปที่ใช้ควมว่าจนกว่าจะหลับไปนี่มีประโยชน์แต่บางเอญที่เกิดอารมณ์กลุ่มมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปทําไปทําไปไม่นานนักจับภาพได้ไม่รงตัวอารมณ์จิตมฟุ้งซ่านถ้าจิตฟุ้งซ่านคมไม่อยู่จะฝืนเลิกซะเลยถือว่าระยะนั้นเอาเท่านั้น แต่ว่าเจ้าเวลาไหนใจสบายก็นึกถึงภาพของพุทธรูปที่เราต้องการจับอย่างนี้ฝึกไว้ทุวันมีการทรงตัวถ้าจับภาพได้ชัดเจนตามกำลังครั้งหนึ่งสักสามนาทีหรือห้านาทีไปที่หน้าพอใจแล้วต่อไปต่อไปนานๆก็อาจจะขยายไปถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าทรงอารมณ์จับภาพได้ถึงครึ่งชั่วโมงจะเก่งมากให้าจาับภาพพระพุทธปฏิมากรได้ต่อไปก็นึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าโดยตรงขอภาพพระองค์มาปรากฏเฉพาะหน้าของเราให้เห็นภาพพระองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส เรียว่าชัดเจนแจ่มใสต่ำตั้งกาลังที่งชัดแเจร,ราพเท่าไรยังดีอย่าลืมว่าการเห็นพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเจนขนาดไหนนั่น,สนแสดงว่าจิตสายขนาดนั้นและเวลาที่เราจะดูเทวดาและดูผมเราจะเห็นขนาดนั้นเวลาที่ใช้กําลังรูปุเพนิวาสานุติสติญาณ ภาพถอยหลังและชาติเก,ก่อนของเราเราจะเห็นชัดเจนแจ่มใสเท่าภาพพระพุทธรูปและภาพพระพุทธเจ้าที่เราที่เราเห็นอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทําอย่างนี้เป็นประจำไม่ใช่ว่าพรฝึกวันสองวันก็นบอกหลวงพ่อยังไม่ชัดเจนแจ่มใสนั่นเพิ่มต้นขาอให้รู้จักการปฏิบัติ แล้วการอยคล่องตัวแล้วไม่คล่องตัวความแจ่มใสความเป็นทิพย์จะดีหรือไม่ดีทุกคนต้องฝึกเอาเองไม่ใช่จะมาทำเด็กอ่อนออนแบบนั้นอ่อนแบบนี้อย่างนี้ไม่มีใครเขาคบรวงความว่าคนต้องการเกาะต้องการจงูงต้องการอุ้มเนี่ยไม่มีใครเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่มาไม่เอาใจใครในเรื่องนี้ ถ้ากำลังใจไม่ดีพอก็จงอย่าทำที่ทำนี่ไม่ได้รับจา้างที่แนะนำนี่ไม่ได้รับจา้างแนะนำด้วยการสงเคราะห์แต่บางคนก็อ้อนเกินไปอันนี้ใช้ไม่ได้ปรดทราบที่กำลังใจเขาแต่มาด้ว,ว่าอาตมาไม่ต้องการคนมีใจอ่อนแอแบบนั้นเราต้องดูคนอื่น เขากินข้าวเราก็กินข้าวเขามีนิ้วมือมือละห้านิ้วเราก็มีนิ้วมือมือละห้านิ้วเขามีอาการสามที่สองเราก็เช่นเดียวกับเขาถ้าทําไม่ได้จงรู้สิร,ร,รู้ตัวเราเลวเกินไปความเลวมาจากไหนมาจากการย่อหย่อนไม่ยอมต่อสู้กับกิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่มัวมาจากหนึ่ง ิตมีกังวลเรืยอการที่สองสินไม่บริสุทธิ์รายการที่สามนิวรณ์เข้ามาครอบงำปิดรายการที่สี่อารมณ์ขาดจากพมิหานสี่ถ้าอารมณ์นั้งสี่รายการนี่บกพร่องแสดงว่าเราเร็วเกินไปขอทุกท่านจงเข้าใจตามนี้นะจงอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษครูบางคนกับครูสอนไม่เหมือนกันบ้าง ป็นความเลวของเราถ้าไปโทษเขามากเราก็เลวมากพระพุทธเจ้าทรับอกว่าอัตนาโจทยัตนานนังจึงกล่าวโทษโจดความผิดตนเองไว้เสมออัตตาหิอัตโนนาโถตนแล้ย่อมเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถบรสิยาหคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตมดีเราใสนาถังและปฏิทุนลพังย่อมได้ที่เพื่อนที่บุคคลอื่นได้โดยยากฉะนั้นทุกคนจงทราบว่าเราเท่านั้นเสียดีหรือไม่ดีเราต้องทำเองรพระพุทธเจ้ากา็สรนตัดว่าอาาตาโรตถาสตาตถา,ตา,ตถาคตะไป็นเพียงผู้บอกฉะนั้นขอทุกคนนี้ปฏิบัติ อย่าทำใจเหมือนเด็กอ่อนถ้าทำใจเหมือนเด็กอ่อนแทนที่รับความเมตตาปราณีเข้า่าทานโทษขา,าพูดตามสรรพภาาชาวบ้านแทนที่มีความเมตตาปราณีกับจยคลื่นไส้มากเกินไปเพราะว่าการทำอะไรไม่จริงไม่จังอันนี้ไม่ต้องการหรือไม่ต้องการจริงๆไม่ต้องการคบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนั้นด้วย ดังนั้นเพราะว่าคนประเภทนี้มีอย่างเดียวคือถ่วงความดีเขาบุคคลอื่นจงจำไว้ว่าจริยาที่เราจะต้องสงใจหนึ่งยามปกติเราจะไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่นใครเขาจะดีใครเขาจะเลวเป็นเรื่องของเขาสองอย่ายกตนข่มท่านสามอย่าถือตัวเกินไป นี่อย่างยอ่อความดีขนาดนี้เป็นสกเก็ตความดีในพระพุทธศาสนาถ้าเปลือกความดีในพระพุทธศาสนาก็คือว่าหนึ่งไม่มีกังวลสองไม่ทำลายสินด้วยนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศินไม่ยินดีให้บุคคลอื่นทำลายสินแล้วนี่ก็สาวนัับตีวอนโดยฉับพลันเมื่อเราต้องการความเป็นทิศของจิต อณะใดาที่จิตต้องการสมาธิไอ้สมาธิพัดไปทิพย์แต่มันมาจากสมาธิคือความตั้งใจจิตสะอาดถ้าต้องการจิตเป็นทิพย์และต้องการสมาธิต้องระงับวิวรณ์ในทันทีทันใดและจิตทรงพรมิหารสี่เป็นปกติตลอดวันกําลังใจคำวันดาแทนพุทธบริษัทได้อย่างนี้ชานสมาบัิจะทรงตัว คำว่าเศร้าหมองไม่ผ่องใสกำลังใจไม่เสมอการสาว่างบ้างมืดบ้างบัวบ้างจะไม่มีจะมีแต่คำว่าผ่องใสเรื่อยขึ้นไปแต่นำดับความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นความดีขั้นเปลือกของพระคำของพระพุทธศาสนาตอนนี้มาปุบเพนิวาสานุติยานการลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเข้าถึงกัพปีของวุทธุศาสนาที่เราปฏิบัติเข้าถึงกัปีถ้้จุตูปปาตยาน <c oughs> ที่ผ่านมาแล้วเห็นและยินชื่อคนและสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนยินชื่อคนตายทราบได้ทันทีว่าท่านคนนี้มาจากตายแล้วไปไหนอันนี้เข้าถึงกันกันนี่เป็นฌานโลกี ยังไม่ดีพอเวลานี้เราก็พูดกันถึงอพีตอนนี้มาว่าเรื่องการซักซ้อมการซักซ้อมต้องมีเคร่องเห็นคนที่เขามีความร่ำรวยมีความสุขแต่ความจริงคนไม่มีความสุขมีความทุกข์ถือว่าฐานะเขาดีก่อนแล้วกัน เราก็ลองคิดว่าชาติไหนบ้างที่เราเคยมีฐานะอย่างนี้เมื่อนึกปรับให้ทราบทันทีเห็นภาพทันทีว่าอ๋อความร่ำรวยอย่างนี้เราก็มีเหมือนกันแล้วก็ถอยหลังว่าไอ้ตอนที่เราร่ำรวยมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ได้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหนเห็นคนจน นึกถึงภาพจับติดทันทีว่าเอ๊ะเราเคยจนแบบนี้มาไหมภาพนั้นจะปรากฏนึกถึงสุน,นัขเราเคยเคยเป็นสุน,นัขมาไหมเห็นอะไรนึกตามทุกทีให้มันได้ทันทีใดต้องซ้อมให้คล่องเพื่อเอาจิงจริงซ้อมให้คล่องเห็นปั๊บนึกปับ๊บเห็นปั๊บนึกปับ๊บแต่ว่าจะลืมตอนเช้าหมดึด ตอนชเช้ามืดเป็นเวลาที่มีความสำคัญมากเราตื่นตื่นจากนอนหายใจความเห็ดเลยเพราะได้ดพักผ่อนจากการหลับตื่นมาแล้วจิตสะอาดตั้งใจนมัสการพรระตัตนตรัยให้ดีและงับยวนทันทีทันใดจิตไม่มีกระวลสินบริสุทธิ์อารมณ์ทรงพระมีหารสี่ครบถ้นให้จิตเป็นสุข หลังจากนั้นก็ื่อจําพิจารณาตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข่ไม่สมบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพราดาจของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมาก ถ้าต้องคิดมากก็ไม่ต้องทําความดีไม่ต้องเจริญกรรมฐา,านเห็นแล้วว่ามันทุกข์เมื่อความทุกข์มีอยู่เราทาบจริงรู้ความเป็นทุกข์ <c oughs> <c oughs> เราก็ตัดสินใจ <c oughs> ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้มีร่างกายอย่างนี้จะมีกับเราเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีกหลังจากนั้นก็กําหนดจิตคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ด,นนกดีจะไม่มีสาหรับเราเราจะเป็นคนไม่โลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดโดยไม่ชอบทำม,มาเป็นของเรา <c oughs> เราจะไม่คิดว่าทุจะร้ายใครจะเป็นมิตรดีของคนสัตว์ทั่วไป เราจะไม่ลหลงไหลไฝ่ฝันในร่างกายว่าร่างกายมันดีเห็นความสุขโปรของร่างกายเห็นความเสี่ยงของร่างกายเห็นการสลายตัวของร่างกาย <c oughs> มีความเข้าใจว่าทุกตนหลายที่มีขึ้นมาได้ว่าใส่ร่างกายเป็นเหตุตัดสินใจว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้ <c oughs> จะไม่มีสำหรับเราอีกต่อไปหลังจากนั้น ทำกำลังใจให้สะอาดตามควรภาวนาตลอดรู้ลมหายใจเขาออกจับร,รูร้ไปฉลองอสมเพระสมมาหรือพุทธเจ้าชฉมิใสพุ่งไประดับแรกนิพานเลยไปอยู่ที่นิพานจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้วิมานโคราวิมานพุทธเจ้า,า,าได้เป็นตามความพอใจอยู่ให้ใจเป็นสุขเมื <c oughs> ่อใจเป็นสุขดีแล้วเว็นการวิสุทธ ว่าชีวิตนี้มันจะมีสุขได้มีทุกข์ยานหรือฌาน,นาที่เราได้ความรู้ที่เราได้จะตรงหรือไม่ตรงตอนนั้นกราบทูลถามตรงองค์สมเด็จปะสัมมาสมุทธเจ้าที่แรกเอานน้อยคิดว่าวันพรุ่งนี้จากเวลาที่เราตื่นถึงกว่าจะหลับจะมีใครบ้างไหม ที่ทําให้เรามีความสุขก็ทําให้เรามีความทุกข์ถ้ามีคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งตัวอะไรจดจําไว้พอกลับลงมาก็มาทึกไว้เขียนไว้กันลืมื <c oughs> ม่อกันนุ่งผ้าสีอะไรลักษณะแบบไหนใส่เสื้อเสียอะไรรูปหน้าหน้าตาเขาเป็นยังไง ล้วทำกำลังใจให้เราสบายแล้วไม่สบายเพราะอะไรเป็นเหตุเขาจะมาพูดแบบไหนเขาจะมาทำแบบไหนเพราะอย่างนี้แล้วก็เราดูวันทั้งวันมันถูกหรือไม่ถูกถ้าบางวันจะถูกทั้งหมดบางวันถูกบ้างไม่ถูกบ้างอันนี้ก็ต้องจำอารมณ์ว่าอารมณ์ของเราที่เรารู้ที่ถูกทั้งหมดเราทรงอารมณ์แบบไหนก่อนขึ้นไป แล้วก็เวลาที่มันถูกบ้างไม่ถูกบ้ง้บงทรงอารมณ์แบบไหนก่อนที่จะขึ้นแล้วก่อนเสียรู้จงทิ้งอารมณ์อื่นใช้หมดทําจิตให้เป็นเบขาสบายๆนี่ก็หมายความว่าไม่ต้องการใครว่าใครดีใครชั่วเราไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคืออารมณ์ก,กลางๆอันนี้ละบรรดาเพื่อนบิสุทสมณีน นห้มัน,นาญาโยมพุทธบริษัทอุปนิวาสา,านุทยานี่มีประโยชน์มากทำให้คล่องถ้าทางที่ดีนะพระก็ได้พระว่ายก็ได้แล้วก็ฝึกการเป็นหมอดูตัวเองอย่างว่านี่แหละเราเป็นหมอดูตัวเองทุกวันทุกวันอย่างนี้อารมณ์จะชินและเวลาส,สบายๆเ้วก็ทบทวนถอยหลังของเราไปตามเรื่อง มองดูความไม่แน่นอนของชีวิตมองดูความไม่ทรงตัวของร่างกายมองดูกันทัดแางจ,จากทรัพย์สมบัติทั้งหลายแล้วคนและสัตว์เป็นที่รักเมื่อตายแล้วนิพิทายานคือความเบื่อหน่ยายจะปรากฏเมื่อนิพิทายานปรากฏอะไรจะเกิดขึ้นนั่นคืออันดับแรกอารมณ์ระกศัตรนาคามีจะปรากฏ มันก็จะเบื่อทุกอย่างเบื่อความรักเบื่อความโลภเบื่อความโกรธเบื่อความหลงอารมณ์ใจก็จะเป็นสุขถ้าแล้วก็จะมองเห็นนิพพานได้ชัดการกําลังบทเพริวาสามัญญาในช่วยตักกิเลสทุเพเภศได้ทั้งหมดขอบรรดาสาวอกองค์สมเด็จพระบรมศรีคตทุกท่านที่รับฟัง ฉะนั้นปรกเวรีวาสามุญที่เราจะพึงได้คือการรู้ชัิถึงแม้ว่ามันจะกระจุงกระจุงกระจิ๋มไม่แจ่มใสชัดเจนเท่าพระอริยเจ้าเราก็ควรจะพอใจพอใจว่าเราก็ไม่สงสัยกันการตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจะไม่ต้องไปนั่งพนธนาบอกใครว่าตายแล้วนั่นแหละเกิดตายแล้วมีสภาพศูนย์ หรือว่าตายแล้วเกิดแล้วไม่เกิดก็ช่างแต่ใครเข้ามาถามก็ไม่กล้าพูดถ้าไม่รู้จริงถ้าเรามีความรู้อย่างนี้เราก็รล้าพูดทุกอย่างเพราะทุกอย่างเราสัมผัสมาฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยชนนาแรระบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สมณรอุปเนิวาสานุติญานคือการปฏิบัติเข้าถึงกับพีความดีในพพุทธศาสนา ขอทุกท่านพยายามทําให้คล่องแ้าทรงตัวให้ดีฝึกการทรงสมาธิจากการจับผู้ภาพภูตรโลกที่เป็นแก้วใสกําลังใจผ่องใสความบันทิะสะอาดอดบันดาท่านทธบริษัทสําหรับเทพน้านี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามุคคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดา่ตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี